เวลานั้น พระเยซูเจ้ายังตรัสอีกว่า เขาจุดตะเกียงวางไว้ใต้ถังหรือ ใต้เตียงหรือ มิใช่วางไว้บนที่ตั้งตะเกียงหรือ เช่นเดียวกัน ไม่มีสิ่งใด ที่ซ่อนอยู่จะไม่ปรากฏชัดแจ้ง ไม่มีสิ่งใด ที่ปิดบังไว้ จะไม่ปรากฏออกมา ใครมีหูสำหรับฟัง ก็จงฟังเถิด พระองค์ตรัสอีกว่า จงตั้งใจฟังให้ดี ท่านตวงให้เขาอย่างไร เขาก็จะตวงให้ท่านอย่างนั้น และจะเพิ่มให้อีกด้วย ผู้ที่มีมาก จะได้รับมากขึ้น ส่วนผู้ที่มีน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีจะถูกริบไปด้วย